ไปเห่าเรียกเขานักเลงมาเฟียมานี่
เขาไม่ได้มีหมามาด้วยหรือเปล่า
มานี่เลย เขามาแค่คนกับสองผัวเมียขับรถผ่านไปก็เห่า
มีเสียงมอเตอร์ไซค์เข้ามาจากไกลก็เริ่ม
คุ้นไงเข้ามาให้ป้าซ่อมรถที่บ้านบ่อย คอยอ้าวไปรอที่ประตูเดี๋ยวแม่ปิดเปิดหน้าต่างก่อน ไปนะ มา ตามมาแป๊บ ปึ๊บ โอ้ยแบกผ้าไปซักค่ะทุกคนวันนี้วันก่อนผ้าลูกจิ๋ว วันนี้ผ้าป้าค่ะ นั่น จะรอดไหม จะรอดถึงไหม แม่ไม่ให้ก็โวย ออกไปดีๆนะไป ไป รีบก่อนเลยพอบอกขึ้นบ้าน แจ้นไปเลยนะ โอ้โห สุมหัวกันเลยไม่ต้องข้างบนนะมีจะขนอะไรไปเยอะแยะ ไม่ต้องข้างบนมี ไม่เอาพี่เพลิน บนบ้านมีเยอะแล้วแม่เอาขึ้นไปให้แล้วไปขึ้นบ้านมา นี่ไหนจะนี่อีกเห็นไหมแชมพูเพิ่งมาเนี่ยเห็นป่ะ ไปขึ้นบ้าน จะเอาให้ได้ จะถือให้ได้ ไม่สนคำสั่งแม่ไปงั้นจิ๋วไม่แย่งพี่เพลินจิ๋วขึ้นไปก่อนจิ๋วไม่แย่งพี่ไป ไปเอาให้ได้ไม่สนว่าแม่พูดอะไร เกเรดื้อ ใครเนี่ยใครดื้อ ไม่ฟังด้วยจะเอา ไปเลยขึ้นไปใส่เซรั่มเลยเมื่อวานอาบน้ำมาเดี๋ยวต้องใส่เซรั่มก่อน คือที่สระเขาใส่ให้แหละแต่ว่า ไม่สะใจแม่โอ๋ก็ใส่อีก เพราะพาเพลินขนมันเยอะไงคะมาไม่ให้น้องแย่งก็มา ไปจิ๋วเข้าไปรอ ในห้องเข้าไปรอเลย ไปจะแย่งให้ได้ สุดท้ายเห็นไหม นี่เอาจนได้ ไปเลยไปเลย กลัวจะไม่ทำงานให้พี่เจียวหรอคาบมาใหญ่เลยรอก่อนแม่เช็ดตัวให้ก่อน ขนที่ดีไม่พันกันก็คือหมายความว่าใช้หวีแบบเนี้ยหวีแล้วไม่สะดุดนะคะนี่เห็นไหม นี่หวีแล้วไม่สะดุดเห็นไหม นี่เห็นไหม แม่โอก็หลังจากอาบน้ำจากสระกลับมาเนี่ยแม่โอก็จะต้องมาทำแบบนี้ค่ะอีกรอบหนึ่งมาหวีมาแปรงนี่เห็นไหมนี่แม้กระทั่งหางเห็นไหมไม่สะดุดนะนี่เห็นปะ เนี่ยแปรงใส่เซรั่มที่บ้านใช้เซรั่มตัวนี้ค่ะแต่ตอนนี้ในไทยไม่มีขายละแม่โอก็ได้แบ่งมาจากบ้าน G Retriever อีก1ขวดซึ่งก็น่าจะอัดอั้นใช้ให้ได้ครบปีแล้วไม่รู้ว่าหมดจากนี้จะทำยังไงเพราะว่าคนที่นำเข้ามาคนเก่าเนี่ย เขาไม่อยู่แล้วทีมนำเข้ามาใหม่เนี่ย ก็ยังไม่เอาตัวนี้มานะคะ <laughs> ใครสามารถซื้อตัวนี้ได้ แท็กมาบอกแม่โอหน่อยค่ะ ติดใจมากๆเพราะว่าขนพาเพลินจะแบบหนามากพอมันใช้ตัวนี้ช่วยเนี่ยขนจะ เงาลื่นไม่พันกันแบบอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยทุกคน ไปนั่งรอตรงนู้นก่อนลูกไปที่นอนหนูนะจิ๋วตามไป ไปตรงนู้นค่ะพาเพลินนั่งรอตรงนู้นตรงที่นอนหนู นั่งคอยนั่งคอยเดี๋ยวแม่หยิบตามไปให้ไปได้กินแน่ขนมพี่เจียวอ่ะไป จิ๋วมา จิ๋วไปนั่งข้างพี่เพลิน ไปนั่งข้างพี่เพลินเก่งมากนั่งสิแน่มานั่งข้างๆพี่เพลินก่อนจะได้กินไหมวันนี้เอาไปนั่งข้างๆพี่เพลินก่อนนั่งลงนั่งลงจิ๋วนั่ง yes นั่งลงจิ๋ว รอแป๊บ คอยนะ คอยนะ นั่งลงจิ๋ว จิ๋วพี่เพลินอ่ะดึงขนมแล้วอ้าว นี่ชิ้นใหญ่ เอ้ย อ้าวไป เรียบร้อยพักผ่อนตามอัธยาศัย นะคะ ไปค่ะ เหนื่อยใช่ไหม เหนื่อยใช่ไหม ระวังหน้ามืดนะ ระวังหน้ามืดนะ ขุดเยอะแล้วเนี่ยเราอ่ะ ขุดเยอะไปแล้วนะ ดูทำหน้า จิ๋วมา ไม่หาโจ๊กเหรอ เนี่ยโจ๊ก เร็ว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 จิ้งจกมาเร็วเร็วเร็ว มาโจ๊ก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 มาหาจิ๋วเหรอ แม่ไม่ได้หลอกนะรู้ป่ะจิ๋วมาดูมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆนู่นน่ะเห็นไหม โอ้โห ไปแล้วโจ๊กไปแล้วว้ายอ้าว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 อย่าหันไปใส่พี่เพลินขวิดเป็นวัวเลย นะนะนะ ดูมันดูมัน แม่จะนอนแล้ว แม่จะนอนแล้วจิ๋ว จิ๋ว แรงไม่หมดอะขุดไปตั้งนานแล้วก็ยังมีแรงอีก มึงโดนพี่เพิร์นทับเลยทีนี้ ไม่ต้องร้อง แกล้งเขาก่อน เออ เออ <laughs> กิ้งทับเลย พอ ควายทั้งวี่ทั้งวัน พอเข้าใจไหมเข้าใจไหม พอ จิ๋ว ไม่ฟังกันเลย จิ๋ว แรงไปไหม จิ๋ว ไอ้จิ๋ว นั่นนั่นนั่น หันจิ๋ว ดูมันนะ ไม่กลัวแม่เลยใช่ป่ะ พี่เพิร์นลุก พี่เพิร์นลุกสิลูก spoil น้องเกินไปแล้วพี่เพิร์นอ่ะ แม่เห็นนะไปป้วนเปี้ยนที่คางอีกแล้วนะพี่เพิร์นนะ เออ เออหาแนวชวนมาเล่นอีก ที่เพิร์นเขาเล่นอะไรอะหันษา ไม่ไปดูเหรอ เอามาล่อน้องด้วยนะเอามาใกล้ๆน้องด้วยนะ เห็นไหมเอามาล่อมันให้มันไปแย่งใช่ไหม เออเออ <laughs> ล่อมัน ไม่ต้องดูภาษากายหมาให้ออกนะคะ นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละดูนะดูนะดูนะว่ามันจะสวบเข้าไปป่ะ มันไม่เล่นไว้แล้วมันจะนอนแล้ว เออเห็นไหมมันไม่เล่นแล้วนี่มันนอนแล้วเห็นเปล่า มันเหนื่อยแล้ว <laughs> ฉันบอกว่ามันนะมันนะมาสิจิ๋ว นั่นนั่นดุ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 น นั่นแหละเห็นไหมเสร็จจิ๋ว เห็นป่ะ เป็นแผนสำเร็จใช่ไหม ใช่ไหมภารกิจคอมพลีทใช่ไหม <laughs> หาแนวชวนน้องเล่นไม่ได้เล่นแต่ ฟัดกันอย่างเดียวนะเอาตุ๊กตามาหลอกล่อน้องใช่ป่ะใช่ป่ะพาเพลินพาเพลินพี่เพลินพี่เพลินรักจิ๋วใช่ไหม รักจิ๋วใช่ไหมใช่ไหมคะเอ้ยยิ้มหวาน spoil น้องจนแม่โมโหอ่ะ ลูกบอลมาให้แม่โยนอีก เอาไป อ่ะ อุ้ย เออ ไป เออ หัวแม่กระแทกกำแพงเลยพี่เพร์ลน่ะอยากจะเล่นกับน้องอีกเหรอ อยากจะเล่นก็ขึ้นมา เร็ว อยากจะเล่นก็ขึ้นมาค่ะ ก็ไม่เล่นเออ